ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำอาทิตย์ที่ 3 จนถึงวันศุกร์ที่ 7 นะครับ มกราคมรับปีใหม่ของเราต้นสัปดาห์นะครับ กับผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกกันเลยนะครับ ในแผนรายสัปดาห์เนาะ ก็จะเป็น S50H 2022 เนาะก็คือเปลี่ยนซีรีส์แล้วนั่นเองสำหรับตลาดหุ้นเซ็ตบ้านเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ เนื่องจากผ่านพ้นในส่วนของช่วงสิ้นปีไปแล้วในส่วนของต้นปีนี้นะครับ ยังคงมี volume การซื้อขายที่ดีอยู่นะ เตรียมแผนสำหรับการเทรดนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาดัชนีเนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านเก่าแล้วนั่นเอง บริเวณ 988 เนาะซึ่งข้อพิจารณาครับ ถ้าไม่สามารถเบรก 990 ขึ้นไปได้นะไม่สามารถยืนราคาเหนือ 990 ได้ในช่วงเปิดตลาดช่วงเช้า พิจารณานะครับ ใครถืออยู่อาจจะทำกำไรก่อนเนาะหรืออาจจะเฝ้ารอสัญญาณจากการย่อตัวนะครับ ลงมาทดสอบบริเวณ 974 แล้วมีการยกโลเนาะ หรือบริเวณ 979 ตรงเนี้ยแล้วมีการยกโลเนี่ยเพื่อเปิดสัญญาณฝั่งซื้อเล่นขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วติดตามแผนรายวันนะว่าเขาจะย่อไฮหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าราคาใกล้ทดสอบแนวต้านแล้วมีโอกาสปรับตัวพักฐานได้นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะยังเป็นย่อซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าให้ปิดทำกำไรแล้วรอดูราคาก่อนในบริเวณ 990 นั่นเองนะครับ เผื่อติดแนวต้านเนาะเดี๋ยวเรารอย่อลงมาค่อยช้อนใหม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ปฏิทินข่าวบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้วันจันทร์วันนี้เองเนี่ยยังไม่ใช่วันเริ่มต้นการซื้อขายเนาะแต่ว่าเป็นวันที่เราเดี๋ยวเรามาเตรียมในเรื่องของแผนการลงทุนประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้เองเนี่ยหลาย ๆ ธนาคาร ของแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังไม่เปิดทำการนะ เราจะมาเริ่มดีเดย์กันเตรียมเทรดกันจริงๆเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีประชุม OPEC เปิดก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดัชนีกล่องแดง ISM นะ แล้วก็จะมี ADP Non-Farm ครับ ประชุมเฟดเนาะธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็วันศุกร์จะมีในเรื่องของ Non-Farm นั่นเองนะครับ อัตราตัวเลขการจ้างงานนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เนื่องจากว่าเป็นอาทิตย์ต้นเดือนนะครับไฮไลท์เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ทองคำกันนะครับ ราคาทองคำในระยะสั้นๆครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะ ต้องบอกว่าในช่วง กลางสัปดาห์แล้วกันนะครับ อังคารพุธประมาณเนี้ย มีโอกาสย่อตัวลงมาพักฐานก่อนนะครับ ในส่วนของราคาทองคำแต่แนวโน้มยังคงเป็น เทรนด์ขาขึ้นอยู่นั่นเองก็คือย่อซื้อนะครับ ในส่วนของราคาทองคำเนาะ อาจจะมีการย่อปรับพักฐานลงมาบ้างในระยะสั้นๆนะครับ ก็ต้องติดตามกันเนาะแต่ว่าในมุมมองยังคงมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำอยู่นั่นเองเนาะเนื่องจากว่าก็ยังคงมีvolume ซื้อขายมาจากปัจจัยในเรื่องของโอไมครอน แล้วก็ในเรื่องของทิศทาง ของธนาคารกลางสหรัฐที่ยังไม่ได้มีมาตรการในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยซะทันที แต่ก็มีประกาศมาแล้วนะจากเมื่อสิ้นปีที่แล้วครับว่าปีนี้จะมีการขึ้นถึง 3 ครั้ง ก็ต้องมาติดตามกันเพราะส่งผลโดยตรงกับราคาทองคำด้วยนั่นเองนะครับ แต่เขาประกาศไว้ว่าจะเป็นไตรมาส 2 3 4 เนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนของไตรมาสแรกก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นได้อีกอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้pattern มันก็ใกล้ head and shoulder แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นมุมมองก็คือการย่อซื้อรอบนี้ให้พิจารณาในสัปดาห์นะครับว่าหลังจากการย่อพักฐานแล้วเนี่ย ถ้าเขาดีดขึ้นไปแล้วทำย่อ high ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดมุมมองฝั่งขายนะครับ ตอนนี้ก็ ยังคงมุมมอง ฝั่งซื้อที่ได้เปรียบอยู่ก็รอย่อลงมาแล้วรอพิจารณาการย่อ high อีกครั้งหนึ่งหลังการดีดตัวของราคาละกัน นะครับในส่วนของ BTC ครับ มองกันไว้เนาะโดยส่วนตัวสมมติฐานก็คือ ผมยังมองว่ามันไปได้อีกนะ ต้องบอกว่าในส่วนของ BTC เองเนี่ยเขาก็ย่อพักฐานได้ครบ pattern ของราคาแล้วนะครับ ถ้าราคาไม่ต่ำกว่า 45,600 ยังคงมุมมองเชิงบวกต่อราคา BTC อยู่ครับ ก็สามารถย่อซื้อได้เนาะ แล้วอาจจะ stop loss หนีก่อนถ้าราคาต่ำกว่า 45,600 แล้วกันนะครับ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยยังลุ้นการดีดตัวของ BTC อยู่นะ ว่าตรงเนี้ยเขาจบการย่อพักฐานหรือยัง เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณของการย่อยก low แล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นี้และไงฝากติดตามแผนรายวันอีกทีหนึ่งสำหรับนักเรียนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์1ทุ่มนะครับโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง